โอเคก็กราบสวัสดีสุภาพบุรุษหน้าตาดีและสุภาพสตรีหน้าตาสวยทุกท่านด้วยผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Plammynaja แล้ววันนี้กลับมาอยู่กับพี่ในเกม Jurassic World กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมสำหรับวันนี้พี่จะพาน้องๆมาทำเท่า T-Rex level max level สี่สิบกันนะผมโอ้โห ก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้ส่วนผสมพี่ครบแล้วครับผมก็คือ เจ้า T-Rex level สามสิบ สองตัวนั่นเองครับผมก็เดี๋ยวเราจะขึ้นเลเวลสี่สิบกันให้ดูเลยนะผมสำหรับพี่นี่พี่ชอบ T-Rex เป็นหลักเลยนะก็ก็เป็นลูกรักทั้งเกม ARK แล้วก็เป็นเกมนี้เลยนะผมแต่ว่าความจริงพี่รักไดโนเสาร์ทุกตัวเลยครับผมแต่ก็ชอบในตัว T-Rex นั่นเอง เรียกได้ว่าความเท่ของมันนี่สุดจริงครับผมโอเคเดี๋ยวเรามารอดูกันเลยนะผม ตอนนี้ก็คงต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ได้แล้วได้แล้วเรียบร้อยครับผมโอ้โหในที่สุดก็ทำได้โอ้โหจากหลังจากที่พี่รอมาวันกว่าๆในการที่จะให้มันแบบ ไม่แห่สำเร็จ โอ้โหเหนื่อยจริงจังนะผมโอเคปราบเข้ามานี่โอ้ โอ้อย่างเท่ครับผม tyrannosaurus rex level สี่สิบกำเนิดแล้วครับผมโอ้ ก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดมันเลเวลสี่สิบนี่มันจะมีหนามขึ้นข้างหลังทุกตัวเลยใช่ไหมอีเกมเนี้ยที่สังเกตว่าหลายตัวแล้วนะผม <laughs> โอเคครับผมก็จะมีการ fuse hybrid เกิดขึ้นแน่นอนนะในคลิปถัดไปแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะลงคลิปไหนนะผมเดี๋ยวพี่จะจับมา fuse Indominus rex แน่นอนครับผม อ่า T-Rex ตอนนี้เอา T-Rex ไปก่อน ตอนนี้แค่นี้ก็เท่แล้วอะ damage แบบ damage ความเท่แบบกระชากใจพี่มากเลยนะโอ้โห สีเหลืองอองตองครับผมเหลืองส้มเหมือนเสือเลยนะแล้วก็มีหลังนะคีบหลังที่แบบว่าเหมือนไททันใน ARK นะครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นการพัฒนาที่แบบเท่มากนี่ Indominus rex เห็นไหมมันต้องมาแน่นอนครับผมสัก อี พี โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดศึกเลยเดี๋ยววันนี้พี่จะมาเล่นการ์ดแพ็คของ วี ไอ พี ให้ดูนะผมก็ถามว่าแพ็คของ วี ไอ พี โหดไหมโหดนะผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม แพ็คพวกนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ T-Rex เล่นด้วย เอาเป็นแพ็ค วี ไอ พี แล้วกันนะเดี๋ยวเราจะใช้ท่าไม่ตายของ T-Rex level สี่สิบให้ดูครับผมสำหรับวันนี้ แต่ก็อย่างว่านะมันต้องรอเวลานะในการจะเล่นมันนะก็ อาจจะมีแบบรอเวลาหน่อยครับเป็นหลังๆแพ็คแล้วกันตอนนี้ดูแบบคร่าวๆไปก่อนครับผมดูพี่เล่นแบบเพลินๆไปก่อนนะจ๊ะ ฮ่า นี่เอาพืชไปพอแล้วก็เอาเมกาโลไปอีกตัวมา เพราะว่าไดโนเสาร์ในรอบแรกนะผมไม่ค่อยจะจี๊ดจ๊าดเท่าไหร่นะเอาไปสองตัวพอแล้ว เนี่ยชอบประมาทเนี่ยไอ้ Plammynaja คนเนี้ย <laughs> เดี๋ยวประมาทไปก็ชิบหายอีกครับผม โอเคชาร์จไว้ก่อนนะตาม step สองเหรอมันจะตบเลยไหม เออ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 ตัวนี้เป็นแบบตัวแท้งด้วยครับผมก็ค่อนข้างจะเลือดเยอะแต่ว่า damage ค่อนข้างจะน้อยนะ เดี๋ยวดูว่านี่สะกิดไปทีก็ล้มครับผม ตอนนี้เป็นไอ้รอบแรกนะอาจจะไม่มีอะไรที่มันหวือหวาน่าดูเท่าไหร่เดี๋ยวรอบถัดๆไปจะเจอตัวโหดแน่นอนน้องๆไง มาโอ้โหสะกิดเบาๆสะกิดเบาๆลูกลูก หนูหนูเหมือนยุงบินผ่านว่าเมื่อกี้อะ <laughs> นี่มาแล้วครับผมเมกาโล ปั๊บเขาให้สะกิดไปทีเบาๆก็หนาวถึงหัวใจครับผมโอ้โหล้มกันไปเรียงตัวครับผม มาอีกแล้วฮะตัวไฮบริดรอบนี้มีตัวไฮบริดสองตัวเลยด้วยกันนะผม ให้มันมาให้มันมาเดี๋ยวเก็บท่าไม่ตายไว้ดีกว่า ไม่รู้มันจะตีเมกาโลเข้าไหมเอ้ยแต่พี่ว่าไม่น่าจะรอดว่ะโหยว่าแล้วมันต้องเก็บชาร์จหก หกหกตบหกโอ้โหตบห้ามึงไม่ต้องตบ ขนาดนี้กูก็ตายโอ้โหนอนครับผมโอเคเดี๋ยวถ้าไม่ตายตัวนี้กันเลย จะเป็นยังไงวะไม่เคยเห็นด้วยพี่ก็ไม่เคยใช้นะผมนี่มาแล้วครับผมขวิดขาขวิดขาวิดวิดเอา ปึ๊บ เอาเอาเอาไงเอาไงเออหัวสะกิดเบาๆโอ้โหนึกว่าจะดำอะไรโอเคครับผมก็โดนไปสี่พันเจ็ด ก็พอได้อยู่ครับผมพอได้อยู่ว้าวชนะไปในแมตช์แรกอย่างง่ายดายนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าในแมตช์แรกอาจจะไม่มีอะไรหวือหวามากมายเนาะเดี๋ยวมาแมตช์ที่สองว้าวมีอลันกาซอรัสด้วยเลเวลสามสิบสาม เรียกได้ว่าโอ้โหแพ็คนี้นี่มันล่อไฮบริดมาทั้งนั้นเลยนะครับผม ตัวกลางก็เป็นตัวอะไรไม่ไม่ไม่รู้จักว่ะเมตาลอง มันผสมกับตัวอะไรวะตัวท้ายพี่ก็ไม่เคยเห็นนะเคยเห็นแต่อลันกาซอรัสเลยครับผมตอนนี้พี่เล่นเกมนี้ก็ไม่ได้แบบเล่นเก่งอะไรมากมายนะผมก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างเนาะก็ตีตีไปเรื่อยๆครับผมสไตล์พี่เนี่ย แต่ค่อนข้างจะแบบว่าลึกซึ้งไปกับมันขึ้นเรื่อยๆแล้วนะก็รู้เรื่องฟิลไฮบริดนู่นนี่นั่นแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะผมปรับปรุงขึ้นเยอะ จากเมื่อก่อนที่เคยแบบตีไปตีมาเฉยๆเริ่มจะลึกซึ้งกับมันแล้วครับผมว่ามันต้องเลี้ยงไดโนเสาร์สวยๆเยอะๆนะมันจะได้เป็นหมู่บ้านไดโนเสาร์ครับผม <laughs> โอ้โดนไปหนึ่ง ถามจริง ถามจริงนี่มึงตีไม่เกรงใจไอ้ซาโก้กูเลยเหรอเนี่ยมึงเจอมึงเจอมึงเจอหัวทุยขวิดแน่มึงเจอแน่ มา ปึ๊บก็ให้เอ้ยเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยกันไปลงมาโอ้โหมันกัดตายแน่ครับผมไม่ต้องเสิร์ฟ กัดตายอยู่แล้วครับผม หนึ่งเหรอ โอ้โหหนึ่งกูก็นอนแล้วเนี่ย <laughs> โอเคก็พี่ส่งไอ้จระเข้อีเหลือมพี่มาแล้วนะผมอีซาโก้ตัวดี เดี๋ยวในไอซาโก้ตัวนี้นะผมใน ARK โอ้โหเอามาพูดรวมอีกแล้วไม่เป็นไรอันใน ARK Mobile ต้องบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีการอัพ ที แอล ซี เกิดขึ้นมาเนาะก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมาบ้างนะผมสำหรับซาโก้ตัวนี้เดี๋ยวก็มารอดูพี่จับกันได้เลย มาครับผม อย่างนี้มันต้องโดนแล้วล่ะไอตัวเนี้ยแต่เราเก็บชาร์จไว้ด้วยฮะสำหรับตัวท้าย เติบก็ให้โอ้โหไม่ตายมึงเหลือไว้ทำไมเอ้าได้ผ่ายแล้วกู แล้วจะทำไงต่อโอ้มันตบโอ้มันตบสี่โชคดีที่มันไม่บล็อกไว้โอ้ใจหายแวบ นึกว่าจะแพ้ตั้งแต่เดินสอง โอเคครับผมโอ้ยแล้วเลือดเหลือแค่นี้กูจะชนะยังไงสองตัวก็ตีมันทีนึงพอครับผมแล้วเก็บชาร์จไว้ด้วยไอ้เก็บป้องกันไว้ โอ้มันไม่น่าจะนี่แน่เมื่อกี้มันไม่ได้เก็บชาร์จไว้นะผมซึ่งพี่คิดว่ามันตีสี่มายังไงก็ถูกพี่บล็อกแน่นอนแต่ถ้าเกิดพี่โดนมันตีไปก็ตายแน่นอนครับผมมันจะตีสี่ไหมตีสี่มาก็บล็อกเป็นไงบล็อกอีกแล้วครับผมปุ๊บโอ้โหสุดยอดครับผมสมองในปามี่ <laughs> แม่คุยอีกแล้วโอเคตบหมดครับผมตบหมดครับผม ง่ำปึ๊บโอ้โหเรียบร้อยครับผมวู้ฮู้ ก็เรียบร้อยกันไปฮะสำหรับแพ็คสอง โอเคเลยตาโก้เป็นพระเอกไปฮะสำหรับแมตช์นี้ มาถึงแพ็คที่สามแล้วนะเว้ยไม่ใช่รอบที่สามนะผมโอ้โห ตัวอะไรวะเล็บยาวเล็บยาวแบบเลือดเยอะนะเคยเจอเล็บยาวเลเวลสี่สิบอะโอ้โห damage สุดจี๊ดครับผม ตัวท้ายนี่ก็เป็นธาตุน้ำที่เป็นตัวไฮบริดซะด้วยแล้วพี่แบบบอกตรงๆเลยนะผมว่า ไอ้ไดโนเสาร์พี่อะ ไม่ถูกกับแบบพวกธาตุเนื้อนะผมอันนี้ดีนะมันไม่มีธาตุเนื้อเพราะว่าพี่ไม่ค่อยมีธาตุน้ำในใน deck นะผมเออไม่ค่อยมีไดโนเสาร์ธาตุน้ำอ่ะ มีแต่แบบเนื้อเป็นส่วนใหญ่ครับผมแล้วก็พืช มามามึงโดนแน่อีเล็บยาวอีเล็บยาว ชาร์จไปแล้ว แล้วทำไงต่อล่ะครับเปลี่ยนตัวกูว่าแล้วไง โอ้จะไหวไหมเนี่ย แต่โอ้มันไม่ตกครับผมมันน่าจะบล็อกไว้ส่งอีนกเอี้ยงมาเลยครับผมอีนกเอี้ยงมาเลี้ยงควายเฒ่าลงมาแล้วครับผม ก็เก็บชาร์จไว้ ป้องกันไว้ด้วยครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ป้องกันเลยเนี่ยมันจะอาจจะตีเราสลบได้เลยนะแล้วเราจะเสียกำลังนกไป เพราะว่า damage เราสองทีเนี่ยมันบล็อกมาเนี่ยไม่ไหวนะเออมึงจะเก็บไว้อีกนานไหมเนี่ยพวกมึงเนี่ย มันน่าจะบล็อกไว้หรือไม่ก็ชาร์จนะลองใจมันไปก่อนนะผม แต่ไม่ต้องกลัวมันนะยังไงเราก็ชนะธาตุมันอยู่แล้วถึงมันตบเราก็ไม่ตายครับผมที่เลือกเก็บ ปั๊บมาครับผม ยกหัวปึ๊บเข้าให้เก็บไปเรียงตัวครับผมเก็บทีละตัวไปก่อน ตอนนี้ส่งอีนกโอ้มันส่งฝั่งมันส่งอีนกเอี้ยงลงมาแล้วอะ เอาดิเอาดิครับก็ตบมาดิครับตบมาแล้วพี่ก็ตายดิ อุ้ยเอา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 โอ้โหถีบ <laughs> ถีบยอดหน้าเลยโอ้โห ก็ล้มกันไปฮะเหลืออีกตัวหนึ่งเหลือหัวทุย หัวทุยชนะธาตุนกนะผมอีนกเอี้ยงโดนแน่นอนบอกเลย ไม่ไหวบอกไหวนะผมไม่ไหวบอกไหวไอ้ปามี่คนนี้ ป้องกันไว้ฮะ สามจะไหวป่ะสามมันตบไหมโอ้มันไม่เลือกตบฮะมันเปลี่ยนตัวลงมา แล้วพี่จะนอนไหมเนี่ย โอ้โห กูป้องกันฟรีใช่ไหมเนี่ยเอาไงดีวะนี่เลือกธาตุเนื้อลงมาครับผม เพราะถ้าไม่เลือกธาตุเนื้อนี่น่าจะไม่ไหวแล้วไงต่อ เอ้ยมันป้องกันอ่ะมันเก็บชาร์จไว้เยอะแน่เลยเนี่ยตายแน่เลยพี่เอ้ยแต่มันถ้ามันตบหก อ๋อมันตบหกครับผมแต่เราก็ป้องกันสาม ปึ๊บโอ้โหไม่ตายครับผมไม่ตายมามึงโดนกูแน่นอนอีเล็บยาวมึงตบหมดแล้วแสดงว่ามึงไม่มีการป้องกันนะผมเดี๋ยวชาร์จไว้ให้ตัวท้ายเลย มามึงโดนสะกิดเบาๆก็หนาวถึงหัวใจครับผม เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งมาครับผมอีนกเอี้ยมันเลี้ยงควายเฒ่ายังไงมึงก็แพ้ธาตุพืชมึงโดนแน่นอน ถึงมึงตบกูตายมึงก็โดนแน่นอนสี่ครับผม นอนดีกูอ่ะ <laughs> โอ้เรียบร้อยกันไปครับผมเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจออีหัวทุยพี่ยังเหลือ โอเคครับผมเซไอเซโลมอกชื่ออะไรว่าช่างมันเถอะ หกครับผมเรียบร้อย damage ค่อนข้างจะรุนแรงด้วยฮะสำหรับตัวนี้ถึงจะเลือดน้อยอ้าว กดผิดถึงจะเลือดน้อยก็ตามนะผมมามึงโดนหก ปุ้มเขาให้โอ้โหเป็นหมื่นครับผมนอนไปดิว้าวว้าวโอ้โหสะกิดจิตหัวนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปแพ็คต่อไปกันเลยรอบที่รอบนี้รอบที่เท่าไหร่วะลืมรอบที่สี่ไหมเออรอบที่สี่ ไปกันต่อยาวๆนะผมรอบที่สี่แล้วโอ้มีนกน้ำแล้วก็เนื้อ อ่าพี่ไม่ค่อยมีธาตุน้ำดีๆเท่าไหร่นะผมก็เวลาถ้าเกิดเจอธาตุเนื้อพี่ก็จะเอาธาตุเนื้อบวกไปเลยนะผมเพื่อประมาณว่าแบบชนไปเลยฮะไม่ต้องสนใจเพราะว่าธาตุน้ำพี่ไม่ค่อยมีแบบแข็งแกร่งแข็งแกร่งอยู่แล้วเนาะอยากจะเปิดเจอมากเลยธาตุน้ำที่แข็งแกร่งเนี่ยไม่รู้ตัวไหนนะผม หรือต้องเอาไปแบบผสม field hybrid เนาะนี่ชนไปเลยครับผมกลัวอะไรอะครับกลัวอะไรล่ะครับเนื้อชนเนื้อผม ไอตัวแรกพืชกับนกโอเค ปะ น่าจะไหวนะทีมนี้ มาครับผม ว้าว damage เราแรงเดี๋ยวเราชาร์จไว้ก่อนเลยฮะสำหรับทีแรกปึ๊บ มันมามันจะตบไหมมันเลือกเปลี่ยน turn อยู่แล้วครับผมนานชัดเจน โอ้ย โอ้โหซุปเปอร์ตัวนี้พี่ไม่ค่อยชอบเลยป้าบโอ้โหดูมันตีโคตรแรงครับผม ตัวใหญ่ด้วยนะเออมาเราเปลี่ยนบ้างครับผมใหญ่ชนใหญ่ครับผมอย่างนี้ต้องตบไปเลยฮะเพื่อแม่เสียศูนย์เมื่อกี้มึงกล้าตบกูเหรอกล้าตบกูเหรอ แม่เขาให้โอ้โหนี่มันต้องตบอย่างนี้นะอีหนูไปเรียนมาใหม่โอ้โหธาตุน้ำมาแล้ว ตบกูตายไหมเนี่ย เจ็ดร้อยครับผม damage ก็เจ็ดร้อยก็ยังไม่เท่าไหร่นะ อ้าว อ้าวอย่างนี้มันชาร์จไว้หรือเปล่าหรือว่าป้องกันครับผม พี่ก็ยังไม่ชัวร์นะไม่กล้าไม่กล้าเปิดตีมันก่อนครับผมเพื่อนั่นมันชาร์จว่ะ เอาไหมเอาไหมไม่เอาอีกแล้วว่าเราอะทำไมเราไม่เอาอะ โอ้นี่ครับผมเปิดมาเพื่อแบบอย่างน้อยก็ชนะธาตุไว้ก่อนกันเหนียวครับผม อืม ชอบให้หวาดระแวงเนี่ยเวลาที่ไอตัวคอมอะฝั่งนู้นมันมันมันแบบเงียบๆไปนะผมพี่ก็เริ่มหวาดระแวงว่าไม่กล้าโดนตี โอ้โห ว่าแล้วไง อุ้ยนอนเลยครับผม ประมาทอ่ะคือพี่ก็บล็อกแล้วนะเมื่อกี้อ่ะแต่มันบล็อกไม่อยู่จริงๆครับผม เออธาตุเนื้อยังไงก็ไม่ไหวป่ะ แต่จะแคร์อะไรอะครับผม มันตบไปเลยมันต้องตบแล้วล่ะจังหวะเนี้ย หมาสาม แม่เอาให้เป็นไงมึงเนื้อเนื้อก็ชนะน้ำได้นะผมมึงไม่อยากป้องกันเองมึงก็ต้องโดนแบบนี้อีหนู โอเคครับผมยังไงมันก็ตีพี่ล่วงน่าจะน่าจะไม่ล่วงด้วยซ้ำว่ะ ปึ๊บโอ้ยล่วงเฉยโอ้โหหมดครับผมไม่เป็นไรมึงปล่อยมาหมดแม็กมึงก็ไม่มีอะไรป้องกันนะครับ มึงก็ไม่มีอะไรป้องกันนะครับ หมาหมดครับผมหมดเหมือนกัน ปึ๊บก็ว่าโห สุดยอดไปเลยครับผมก็เป็นฝ่ายพี่ชนะไปนะนี่ ว้าวไอหัวทุยนะผม โอเค มา มาตาตานี้เป็นรอบที่ห้าแล้วปะอ่ะโอ้โห ธาตุเนื้อสองน้ำหนึ่งแล้วแล้วธาตุน้ำ ของมันแบบเลือดเยอะมากอ่ะ ตานี้พี่อาจจะแบบสู้ไม่ไหวนะก็ไม่รู้นะต้องรอดู แต่เจอธาตุน้ำอย่างนี้หนักใจเลยครับผมถึงพี่จะส่งธาตุเนื้อไปแต่แบบ เออเอานกไปเอานกยังไงก็ต้องเอานกไปกันเหนียวนะผมเพราะว่าพี่เลือกกดแบบใช้คูปองเลยเอ้ยไม่ใช่ใช้เงินเลยนะผมใช้ธนบัตรไปเลยเพราะว่ามันแบบต้องรีแล้วล่ะจังหวะเนี้ย ธาตุน้ำมันโหดด้วยนะผม ชาร์จไว้ก่อน ตามเธอนะมันน่าจะเปลี่ยนธาตุน้ำมานั่นไงชัดเจนครับผม ไม่เป็นไรฮะในเมื่อมันเลือกตบพี่ไหมเรียบร้อยกูโอ้โหเกือบตายเราก็ส่งอีนกเอี้ยงมาเลี้ยงควายเฒ่าลงไปบ้างนะครับผม ไปแล้วจังหวะนี้ damage เจ็ดร้อยกว่า ถ้าเกิดพี่ไม่เก็บชาร์จไว้ยังไงพี่ก็ไม่รอดนะเอาจริงๆมะคือพี่ตีมันไปสองทีอะเมื่อกี้ยังไงมันก็ไม่ตายนะเดี๋ยวมันสวนกลับโอ้โหแม่เมยเอากูแล้ว โอ้มันไม่ว่ะมันน่าจะเก็บชาร์จไว้ครับผม โอเคอย่างงี้ก็ต้องส่ง T-rex ลงมาแล้วครับผมว้าว T-rex ได้ออกลงแล้วฮะไม่ใช่ออกปุ๊บตายปั๊บนะไม่เอานะลูกนะตีมันก่อนครับผมยังไงก็ได้เห็น T-rex ตี แง่มก็ให้โอ้โหมึงเหลือไว้ทำไมนิดเดียวอะลูกพ่ออ๋อเหลือไว้ทำไมนิดเดียว น้ำสเต็ปเลยครับลงปุ๊บตายปั๊บ เปียบโอ้โหตรงปันโหกนอนเลย นี่ไม่ได้รีวิว T-rex เลยเนี่ยโอ้ช้ำใจเลยครับผมเดี๋ยวกดตีไปทีนึง ไหวนะน่าจะป้องกันไว้ก่อนน่าจะไหว ป้องกันไว้สองอุ่นใจขึ้นเยอะครับผมถีบหน้าไปดิถีบหน้าไปดิโอ้โหเมื่อกี้พี่วางแผนผิดไปว่ะ เฮ้ยน่าจะให้ T-rex ตกให้ตายนะเป็นแบบการแลกตัวไปเลย โอ้ยแล้วมันเหลือด้วยเนี่ยโอ้มันตบตบพี่ตายแน่เลยว่ะ ไม่ครับผมบล็อกได้โอ้ยสบายบือสะดือโบ โอเคครับผม มาพี่ห้าแล้วจังหวะนี้ต้องเปลี่ยนมาก่อนนะ boost damage ไปเลย เมื่อกี้มันตบ อ๋อมันน่าจะกันไว้ด้วยนะผม มับก็ให้โอ้โหมันไม่กันครับผมมันเลือกไม่กันว่าเอาเรื่องว่ามาครับผมธาตุน้ำห้า ตบกูหมดไหมเนี่ย โอ้ยมันตบแค่สองครับผมมันรู้งานโอ้โหมันรู้งานอะ แต่ไม่เป็นไรครับพี่เก็บชาร์จไว้อยู่ เฮ้ยมันนะถ้ามันบล็อกสามนี่จบเลยนะแต่ต้องเสี่ยงครับผมรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองนะผม <laughs> ตบหมดเลยครับผม พี่ว่ามันกันว่ะโอ้ยชัดเจนแม่งกัน แม่โอ้ยแม่เมยอีกนิดเดียวเหลือไว้ทำไม ตายแล้วครับผมพี่ตายแล้วไม่ต้องสืบนะผม โอ้โอ้โอ้เหลือไว้ทำไมอะลูกร้อยสี่สิบห้าโอ้ยนอนไปครับผม โอ้ก็รีวิว T-Rex อีกรอบครับ มาตอนนี้ เรียกได้ว่ารีกลับมาแล้ว ก็ตอนที่รีอ่ะมันใช้เวลาถึงเจ็ดชั่วโมงเลยนะ T-Rex ก็พี่ก็แบบไปเล่นเกม ARK มาก่อนนะผม <laughs> แล้วเวลามันรีเสร็จปุ๊บพี่ค่อยกลับมานะ เรียกได้ว่าไม่ค่อยมีเวลาสลับเกมนู้นทีเกมนี้ทีนะผม มาจังหวะนี้เหมือนเดิมครับผมตานี้พี่บอกเลยว่าถ้าแพ้พี่ยอมอมขี้เลยนะผม <laughs> เอ้ยอย่าพูดไว้ก่อนไม่เอาไม่เอาพี่พูดเล่น มาผม เฮ้ย จะไหวป่ะแต่ยังไงก็คือตานี้พี่มีลูกรักลงมาครับผมบอกเลยว่าลูกรักตัวนี้จะพาพี่ชนะแน่นอนครับผม เดี๋ยวเราก็จะเอาไอ T-Rex อะไว้แบบถ้าไม่ตายตอนท้ายเลยนะเพื่อเป็นการรีวิวไปด้วยเลยครับผม <laughs> ไม่ใช่ลงมาปุ๊บตายนะ มามันยังไงมันมันก็แพ้ธาตุเราครับผมมันไม่กล้าบวกมาก่อนเลยนอกจากมันจะแบบไปเปลี่ยนตัวนั่นไง มันเปลี่ยนตัวมาเรื่อยๆครับผม โอ้มันตบด้วยจะตายไหมเนี่ยกูโอ้โห โดนไปหกร้อย หนาวเลยกูหนาวเลยหนาวเลยครับผมมาเอาลูกรักของพี่ลงไปก่อนนะผม มีตัวนี้อุ่นใจขึ้นเยอะฮะยังไงก็ชนะแน่นอน อืมตบมันอย่างนี้มันต้องตายครับผมมันต้องตายมัน มันจะห้าวเกินไปแล้วนะไอ้ฝั่งนู้นน่ะ แม่เขาให้นอนไปสิครับต่อให้ตัวน้ำเลยครับผมตัวเดียวก็เพียงพอนี่เอา T-Rex มาทำไมเนี่ย <laughs> คุยไปนั่น เนี่ยมันแบบเนี่ยมันแบบอย่างเงี้ยพี่ก็กลัวๆนะผมไม่รู้มันชาร์จหรือมันอะไรกันแน่เนาะ เก็บไว้บ้างครับผมชาร์จไว้ด้วย อ๋อสี่หกว่าแล้วแม่งชาร์จนะผมที่ไม่น่าจะรอดนะโอ้โหสี่ต่อหก ปึ๊บโอ้โหเหลือไว้ทำไมถามจริงเหลือไว้ทำไมครับเหลือไว้ฆ่าตัวเองเหรอครับผมเออเหลือไว้ฆ่าตัวเองเหรอครับ แม่เหลือใครไว้ไม่เหลือนะผม ไม่เป็นไรฮะจะได้เป็นตัวแบบเอาไว้เก็บชาร์จเพื่อให้ T-Rex ตอนท้ายด้วยครับผมได้ T-Rex แบบได้พังงาดไม่ยังเขาให้เป็นไงสามพันสาม สามพันสามก็นอนไปสิครับ มา โอเคครับผมฝั่งนู้นเลือกที่จะแบบว่ามันมีสี่มันตบหมดไหมมันตบสามครับผมไม่โอ้โหนอนไปไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวเอาลูกรักพี่มาเก็บชาร์จให้ T-Rex อีกนะผมเพื่อที่จะแปดทีนะแปดทีจะได้บวกให้ยับนะผม มาโอเคเก็บชาร์จไว้สี่เลย จังหวะนี้ถ้าพี่ตบไปเดี๋ยวมันก็ตายเปล่าใช่ไหม เออ ไม่อยากทำนะผมสะกิดไปทีเดียวเบาๆนะผมสะกิดไปทีเดียว มาดิครับ จะตบห้าเลยไหมครับเลือดกูเหลือแค่นี้โอเคครับผมมันรู้งานมันรู้งานอยู่ มา T-Rex เลือดเต็มหลอดครับผมได้รีวิวกันแล้วฮะแปดทีเมื่อกี้ลงมาแล้วนอนแม่เสียชื่อ T-Rex เลยนะผมข่าวนี้แหละไม่ไม่น่าจะรอดมึงไม่รอดแน่นอนครับผมว้าวมาแล้ว ง่ำโอ้โห damage ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่หมื่นสองครับผมโอ้โหนอนไปสิครับว้าวว้าวเป็นไงครับผม T-Rex เลเวลสี่สิบค่อนข้างจะโหดเลยนะครับผม โอเคก็จบกันไปนะได้ตัวอะไรเอ่ยขอได้ดีๆหน่อยได้ดีๆหน่อยได้ดีๆหน่อยปึ๊บก็ให้ โอ้โหปิดปิดเลยรีบปิดเลยเมื่อกี้ไม่ได้อะไรเออตามที่เห็นครับผมอีดุกหัวทุยครับผม โอ้โหตัวดีๆไม่มาโอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ถูกใจน้องๆบ้างหรือเปล่าเอ่ยถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกด Like Share Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของพี่ได้ดูก่อนใครเพื่อนเลยนั่นเองสำหรับวันนี้เป็นการรีวิว T-Rex level max level สี่สิบของพี่นะผมนี่ T-Rex level สี่สิบก็มีหนามขึ้นมาข้างหลังนะแล้วสีก็เหมือนเสือนะผมค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวนะตัวพี่ก็ค่อนข้างจะชอบนะผม T-Rex level นี้ ต่อไปก็น่าจะแบบว่าอินโดมินัสเล็กมาแน่นอนนะแต่ไม่รู้ว่าจะมา อี พี ไหนนะผมก็ใช้เวลาเก็บนิดนึงสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับจุกลู